สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องกราฟนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงข่าวด่วนนะครับเป็นเรื่องของการแบน Binance กับ Bybit ต้องบอกว่าจากแหล่งข่าวที่ไปประชุมกับทางกลต.มานะครับอันนี้ผมก็ไปเอามาจากคนที่เขามาโพสต์อีกทีนะครับก็เป็นอัปเดตของวันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับกลต.นะครับได้มีมติให้แบนปิดกั้นเว็บ Binance และ Bybit แน่นอนก็ถามว่าไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยในความคิดเห็นของผมเป็นยังไงนะความจริงเนี่ยผมไม่อยากให้เขาแบนนะครับผมพูดตามตรงนะผมไม่ค่อยชอบใช้ Exchange ไทยเท่าไหร่ก็คือถ้าเกิดใครลองใช้ทาง Exchange ไทยกับ Exchange นอกเนาะเพื่อนๆก็จะรู้เนาะว่าความแตกต่างของมันเนี่ยคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกันเนาะใครที่รู้ยังไงก็มาเม้นในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย Binance กับ Bybit โดนแน่นอนนะครับส่วนสาเหตุที่ปิดเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้เหตุผลมานะครับเพราะว่า scam หลายเจ้านะครับ scam เนี่ยนะครับก็คือพวกมิจฉาชีพเนาะไม่ใช่แค่ในประเทศเรานะครับทั้งในประเทศเราและต่างประเทศด้วยเนาะรวมถึงแก๊ง call center SMS ฉ้อโกงหรือไม่ก็พวกฟอกเงินเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยมาใช้บริการ P2P นะครับแล้วถ้าเกิดบอกว่า P2P ที่ดังที่สุดในประเทศไทยมาจากที่ไหนนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามาจาก Binance เนาะส่วน Bybit เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันโดนเพราะอะไรอาจจะเป็นอันดับ2หรือเปล่าในเรื่อง P2P นะครับหรือเป็นเพราะว่าเขาโดนส่งเรื่องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่3นะครับก็คือ Exchange เจ้าไหนโดนบ้างเพราะอะไรนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลต.นะครับสั่งปิดแค่ Binance กับ Bybit นะครับเพราะเป็น Exchange ที่กลต.เคยกล่าวโทษมาก่อนตามเอกสารนะครับแต่ทีนี้ต้องบอกว่าเจ้าอื่นนะครับอย่าง Bitget OKX KuCoin อะไรเงี้ยยังไม่โดนนะครับเพราะว่ายังไม่เคยโดนกล่าวโทษมาก่อนเนาะถ้าจะโดนนะครับก็ต้องกล่าวโทษก่อนเนาะแล้วมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณหลายปีอยู่นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการความ safe ผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะไปเล่นกับ Exchange ที่ถูกกฎหมายของไทยก็ได้อย่างเช่น Bitkub นะครับหรือว่า Binance Thailand by Gulf นะครับผมทิ้งลิงก์สมัคร Binance Thailand ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสมัครผ่านผมก็ได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นฟิวเจอร์เนาะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหันมาเล่น Bitget กับ OKX จะดีกว่านะครับต้องบอกตามตรงนะว่า Bitget กับ OKX เนี่ย P2P ของเขาไม่ค่อย popular นะครับหรือว่าไม่ค่อยโด่งดังเนาะคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเอาเป็นว่าตอนที่ผมเข้าไปใช้บริการ P2P ใน Bitget เนี่ยมีร้านตั้งขายอยู่แค่ 8-10 ล้านเองนะครับแล้ว rate เนี่ยต้องบอกว่ามันแพงมากนะมันต่างกับ Binance P2P เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเกิดการฟอกเงินอะไรนะครับก็ถือว่าข้อแตกต่างตรงนี้มันกลายเป็นข้อดีนะครับทำให้อาจจะไม่โดนเนาะก็เช่นเคยนะครับสมัครผ่านผมลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาคุณเทรดฟิวเจอร์หรือ spot ตลอดชีวิตนะครับ ส่วนข้อ4นะครับต้องบอกว่า Binance เนี่ยเขาปล่อยเฉยๆให้โดนปิดกั้นไหมไม่ใช่นะครับเขาได้มีการยื่นเรื่องไกล่เกลี่ยนะแต่ยื่นเรื่องไกล่เกลี่ยของเขาเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ผลลัพธ์ก็คือไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางกลต.ก็บอกมาว่าประเทศเราเนี่ยมีคนเล่นเยอะมากนะครับ เขาไม่สามารถป้องกันได้หมด เขาก็เลยตัดปัญหาที่ P2P เนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการตัดปัญหาที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูไปนะครับ ทีนี้นะครับข้อที่5นะครับเรื่องไทม์ไลน์การแบนนะครับ หรือว่าการปิดกั้นเนี่ยเขาจะปิดกี่โมงเนาะ ต้องขออธิบายให้ฟังก่อนนะว่า ไอการปิดกั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือก็จะเหมือนคล้ายๆกับประเทศอินเดียนะ คือเพื่อนๆจะไม่สามารถเข้าถึงแอปเขาได้เลย หรือว่าแอปที่เรามีอยู่แล้วเราโหลดไว้อยู่แล้วเนี่ย วันหนึ่งพอเขาปิดกั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ย เพื่อนๆกดเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าแอปไม่ได้นะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกมาเนาะว่ามันมีวิธีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะมุด VPN หรืออะไรก็ตามนะ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันทำยังไง ไม่เคยทำนะครับ เพียงแต่ว่าการมุด VPN หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการโดนแฮ็กขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับ เพราะมันก็จะมีโปรแกรม VPN ปลอมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูให้ดีๆนะ อย่าตกเป็นเหยื่อของโจรง่ายๆนะครับ โอเค กลับมาที่ไทม์ไลน์การแบนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลต.ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะ คือเขาบอกว่าอำนาจของเขาเนี่ยจบแล้ว เขาสรุปมาแล้วว่าเขาจะปิดกั้นแน่นอนนะครับ แต่ทีเนี้ยก่อนปิดกั้นนะครับ เขาต้องส่งเคสเนี่ยนะครับไปให้กระทรวง DE นะครับ เป็น step ต่อไปนะครับ แล้ว DE เนี่ยนะครับก็จะดำเนินการส่งเรื่องไปที่ศาล เมื่อศาลฟันธงนะครับ แบบตัดสินว่าปิดกั้นได้นะครับ Binance กับ Bybit ก็จะโดนปิดกั้นทันทีนะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกทุกคนนะว่าเขาก็จะมีเวลามาให้เรานั่นแหละนะ ว่าเขาจะปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเวลายังไม่ได้ระบุนะครับ แล้วคนที่เขาเขียนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าไทม์ไลน์วิธีการปิดเช่นแบน IP หรืออื่นๆเนี่ยต้องไปถามจากกระทรวง DE อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็อ่านตามที่เขา ส่งมาเนาะ แล้วนักลงทุนตอนนี้ควรทำยังไงนะครับ เขาก็บอกมาเนาะว่าเทรดตามปกตินั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้า DE จะปิดกั้นจริงๆเนี่ยจะมีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดปิดกั้นจริงๆ ก็มีประกาศขึ้นมานั่นแหละ เพียงแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือมันจะช้ามากกว่าที่เราคิดไว้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด position อยู่เนี่ย แล้วมันออกข่าวมาจะปิดกั้นยังไงเราก็ต้องโดนบังคับให้ปิดถูกไหม ถ้าจะเอาให้ดีนะครับ อยากจะเล่นแบบสบายใจหน่อยก็ไป Bitget ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย อันนี้เป็นของคนที่เขาเขียนนะครับ ผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็มาสรุปข่าวให้เพื่อนๆฟังนะ จะได้เตรียมตัวกันถูกเนาะ แบบบางคนอาจจะไม่ได้ตามข่าวอะไรเลยนะครับ แบบซื้อทิ้งไว้ตั้งแต่ราคาต่ำๆเลย แล้วก็กะจะปล่อย 2 ปี กลับมาอีกทีอ้าวเปิดแอปไม่ได้นะ เพื่อนๆต้องติดตามข่าวบ้างนะครับ โดยเฉพาะข่าวพวกเนี้ย พวกการแบน Exchange อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ